ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko ครับ วันนี้ก็เราจะมาทำการรวมการ์ดนับในอีเวนต์ของ Evo ไว้อาชานะ เอ้ย Evo อาชานะ ก็คือผมอะอยากได้เพ่ยเพ่ยแล้วก็รีลิสนะ แต่ว่าไม่รู้มีโอกาสได้ไหมครับ เราจะมารวมกันทั้งหมด แปด คู่นะครับ โอเค ไป let's go นี่ดูฮีโร่ที่ได้นะครับ ก็จะมีหนูเอื้อยลิลิสสวีทเลนน่าไว้มูหุ่นนะครับ ก็คือผมต้องการเพ่ยเพ่ยนะ ไม่ก็ เอิมหนูเอื้อยนะ คลิปนี้ก็เป็นการรวมนะ บอกเลย ไปต่อครับผม เป็นคลิปสั้นๆ บอกเลยว่าผมต้องได้หนูเอื้อยให้ได้ อยากได้หนูเอื้อย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เก็บไว้ทำเป็นหน้าเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าสุดยอด ผมไม่ซ้ำเลยนะ แต่แบบ อยากได้เพ่ยอ่ะ โอ้โห ลา เข้ามาทำไมวะเนี่ย เพ่ยเพ่ย ดีลิทก็ได้ โอ้โห เกลือ เกลือมาก คือผมมาอยากได้เพ่ยนะ แต่เพ่ยแม่งไม่ออกเลยวะ โอ้โห เพ่ย เพ่ย โอ้โห ไปรษณีย์เลอบัง มาดูผลประกอบการ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการรวมให้ดูเล่นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ไว้จะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็รอดูได้เลย Let's go.